ทำไมถึงมายืนขายเอง เพราะว่าอยากมาคุยกับคุณแม่ที่เป็นแฟน Baby Moby จริงๆ แล้วก็อยากรู้ความต้องการว่าคุณแม่แบบต้องการอะไรสินค้าอะไรของ Moby ที่แบบสามารถตอบโจทย์หรือว่าทำให้ชีวิตของคุณแม่ดีขึ้นได้อีก
ก็ในฐานะทำ product นะคะ เวลาทุกครั้งที่มางานก็จะได้เจอกับคุณแม่ที่เป็นผู้ใช้งานเราโดยตรง เราก็จะถามเออของเรามี feedback ยังไงบ้างใช้ดีหรือไม่ดียังไงอะค่ะเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงพัฒนา product ของเรา หรือบางทีเวลาทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเราก็จะได้ไอเดียในการทำ product ใหม่ๆตลอดเลยว่าเอ้ยคุณแม่เวลาเขามองหาผลิตภัณฑ์เขามองหาอะไรบ้าง เราก็จะได้ไอเดียเนี่ยไปต่อยอด product ของเราค่ะ จากครั้งแรกนี่คือกี่ปีแล้วประมาณ
ลำบากมาก
สิบปีแล้วไหมเป็นสิบปีแล้ว ตอนนั้น บี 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 เอ่อ บี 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 จัดที่ศูนย์สิริกิติ์อยู่เลยอะค่ะ ครั้งแรกก็คือ
คนเยอะมากแล้วก็ลูกค้าบอกว่าแบรนด์อะไรไม่รู้ไม่รู้จักแต่ว่าผมซื้อเพราะว่าพวกคุณมาขาย
คนเยอะ
แล้วก็ตือลูกค้าอยู่เหมือนอธิบายลูกค้านานมากกว่าลูกค้าจะยอมซื้อ cotton bud หนึ่งอันนะคะ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ลูกค้ารู้จักแล้วแล้วเดินเข้ามาแล้วบอกเองจะเอาสินค้าตัวนี้ มันก็เหมือนความภูมิใจของพวกเราเนาะที่เราปั้นแบรนด์มาด้วยตัวเอง
เวลาขายงานแฟร์จริงๆก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นอุปสรรคหรืออะไรนะคะ ทุกครั้งคิดว่ามองว่าเป็นโอกาสมากกว่าว่าจะได้มาเจอกับคุณพ่อคุณแม่ คืองานแฟร์เล็กใหญ่เราไปหมดเราอยากมาเจอทุกคนเราไปหมดเลย
เราอยากไปเจออะ เราไปเพราะเราอยากมาคุยกับลูกค้าปกติเราขายออนไลน์เป็นส่วนหลักนะคะเราไม่รู้ว่าลูกค้าเราเป็นยังไงลูกค้าอยากได้อะไรคุณแม่มาซื้อหรือคุณพ่อมาซื้ออย่างเงี้ยค่ะพอเรามีแฟน Baby Moby จำนวนหนึ่งแล้วอะเราอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงก็เลยอยากมางานแฟร์
Baby Moby อ่อนโยนทุกการเติบโต
Baby Moby อ่อนโยนทุกการเติบโต